สวัสดีครับ ผมไชโยโชว์พระนะครับ เทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ วันนี้ก็นำพระนางพญานะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อแข็งๆ เต็มไปด้วยคราบกรุคราบความเก่า พระองค์นี้เป็นนางพญาพิมพ์เขาโค้ง หรือว่าพิมพ์สังคติ หรือว่าพิมพ์เทวดาก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเราไม่สันทัดนะครับ ไม่มีความรู้เรื่องของพิมพ์ เราเห็นเนื้อสวย แล้วก็ความเก่า ก็จึงเช่ามานะครับ เห็นไหมครับ คราบความเก่า เนื้อเก่าๆ เนื้อสวยๆนะครับ แข็งมาก คราบกุติดฝังอยู่ในเนื้อนะครับ จนคลุมเนื้อไปหมดแล้วนะครับ สังกติยาวลึกเข้าไปซอกรักแร้นะครับ ยาวทะลุมาถึงนอกแขนเลยนะครับ อันนี้คือการแกะพิมพ์อาจจะพลาดนะครับพยายามจะส่องให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมเนื้อพระกันใกล้ๆนะครับ แต่ว่ากล้องของเรานั้นราคาถูกนะครับ เห็นไหมครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ มีความแข็งมากนะครับ พระองค์นี้ไม่มีแร่เม็ดกรวดก้อนใหญ่ๆนะครับ เคยดูไลฟ์ตามเซียนนางพญาไม่มีเม็ดกรวดก็มีนะครับ เนื้อที่ไม่มีเม็ดกรวดนะครับ รอยตัดยังมีให้เห็นอยู่นะครับ นี่คือคราบกรุนะครับ คราบกรุนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เกาะอยู่ที่เนื้อชั้นนอกนะครับ คลุมไปหมดเลยนะครับ เกแท้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็ อยากจะโชว์ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมนะครับ ถ้าเซียนคนไหนนะครับ อยากจะเช่าบูชาถ้าเกิดมองเห็นเป็นพระแท้นะครับ ยินดีนะครับ พระองค์นี้ก็ฉ่ำนะครับ ลักษณะมีน้ำว่านนะครับ มีน้ำว่านแข็งมากนะครับ เนื้อนั้นแข็ง ก็ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ติดตามนะครับ นางพญา นางพญาต้นกำเนิดอยู่ พิษณุโลกนะครับ วัดนางพญา ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ เทพบุตรพระเนื้อดิน ไชโยโชพระ สวัสดีครับ